วันนี้จะทำอะไรให้กินครับเชฟ
วันนี้เดี๋ยว ไปตลาดมาครับ ได้เนื้อมานะครับ เดี๋ยวทำ เนื้อย่าง แจ่วขมๆนะครับ มาดูเนื้อครับ มาดูเนื้อ แทรกมันครับ แทรกมัน อีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่ง เขียงเนี่ยครับ เขียงอันละ800เนี่ย แค่นี้แหละครับ เขียงอันละ800ดูเอาครับ หลังจากนั้นก็ ทุบกระเทียมนะครับ ทุบกระเทียมใส่นะครับ กระเทียมเอาไว้หมักนะครับ
ไม่เป็นไร
ก็น้ำมันหอยนะครับ
อันนี้จะเป็น
ผงชูรสนะครับรสดีแล้วก็ใส่โซดาเข้าไปนะครับ
โซดา
แล้วก็ ภูเขาทองด้วยนะครับ พริกไทยครับพริกไทยใส่พริกไทยเข้าไปหมัก แล้วก็แช่เย็นไว้ สักชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็ คลุกนะครับโคเลโคเลให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้
ใส่มือโคเล่ดีกว่า
นะครับได้เวลาแล้วก็ค่อยเอาเข้ามาเข้าเตาย่างนะครับ
ถ้าถุงห่อเอา โคเล่ มันว่าเข่าเครื่อง
หมักได้ที่แล้วนะครับ ใส่จานนะครับ เตรียมเข้าเตานะครับ ใส่จานเรียบร้อย ดูเตาครับ เตาอบนะครับ เตาอบอย่างดีเลยนะครับ เป็นเตาอบนะครับ เนื้อจะนุ่มนะครับ เนื้อจะไม่แห้งเพราะเป็นเตาอบ ครับ เข้าเตาครับผม แล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปทำ แจ่วไว้รอนะครับ
เบื้องหลังเบื้องหลัง
บ้านนี้มีดีครับ <coughs> ขมแน่นอน ใส่ดีลงไปนะครับ แล้วก็ใส่
ชูรส อิมพีเรียล
กระเทียมหอมแดง
XO
ต้นหอมผักชีนะครับ แล้วก็ใส่
ในกล่องใส่หน่อยๆ
ชูรสเข้าไปนะครับ
หลังกล่องตืม
น้ำปลานะครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับชูรส หลังจากนั้นก็ใส่
พริกป่น
พริกป่นนะครับพริกป่นใส่ไว้ก่อนนะครับ ส่วนข้าวคั่วเราจะยังไม่ใส่นะครับ ตอนจะกินค่อยใส่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวข้าวคั่วจะดูดน้ำที่เป็นน้ำปลาหรือน้ำดีอะไรจะดูดหมดเลยนะครับ เดี๋ยวตอนจะกินค่อยใส่แค่พริกป่นไว้ก่อน นะครับ เทคนิคนิดหน่อยนะครับ
ข้าวคั่ว เดี๋ยวจะเอาขวดโคโรนามาใส่อยู่
นี่ข้าวคั่วนะครับข้าวคั่วนี้คั่วมาจากเมืองไทยเลยนะครับ
โอ้ข้าวคั่วอย่าเพิ่งใส่ตอนกินค่อยใส่
แพ็คมานะครับใส่กระเป๋าไว้
จะเสียรส
แพ็คมาครับผม ในน้ำปลาที่มาจากเมืองไทยแตกใส่กระเป๋าเละหมดเลยครับกลับมา
มันจะไม่หอม